เห็นผลทันทีหลังนวดเสร็จเลยโอเค
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ห้ามพลาด เข้าใจไหมจ๊ะ ค่ะวันนี้รายการ My One PICHANYA นะคะ จะกลับมาต่อจาก episode ที่แล้ว เราจะมานวดหน้าให้ดูกันว่าที่นี่เทคนิคดียังไง เนี่ยวันนี้เราไปเลยนะเรานี่จัดเต็มที่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ค่ะ ตามมาค่ะ
ได้เลยค่ะคุณต่อยเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ในแต่ละห้องเนี่ยเขาจะมีชื่อของเขาอันนี้อายาเมะ
ใช่ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยเหมือนเป็นห้องชื่อดอกไม้ญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีห้องอายาเมะห้องซูบากิ ห้องซากุระ ห้อง อาจิไซนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวคุณต่อยจะนวดห้องอายาเมะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในห้องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยผ้าห่มอะค่ะ ซึ่งวันนี้คุณต่อยจะนวดอำพันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผ้าห่มเนี่ยก็จะถักทอด้วยอำพันซึ่งมันจะช่วยในเรื่องอุณหภูมิในร่างกายอะค่ะ ปรับสมดุลให้ balance ขึ้นด้วยนะคะ ระหว่างที่เรานอนก็จะได้ไม่หนาวเกินไม่ร้อนเกินไปอะค่ะ
ไม่เคยเห็นเลยนะ
ใช่
ตั้งแต่ทำนวดหน้าตั้งแต่ทำพวก beauty มาไม่เคยเห็นเลยว่ามีผ้าห่มอำพัน
ใช่
วันนี้
วันนี้คุณนุ้ยจะนวดอะไรให้พี่ต่อยคะ
นวดเป็นโคฮาคุ facial ค่ะ ก็คือนวดอำพันตัวนี้มันจะเน้นเรื่องกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนกับอิลาสตินให้ผิวคืนสู่สภาวะที่เป็นผิวเด็กอะค่ะ ซึ่งพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวอะไรก็จะช้าลงใช่ไหมคะภูมิคุ้มกันก็จะช้าลง แต่ว่าตัววิธีการนวดอำพันเนี่ยเราจะเป็นการนวดเพื่อไปกระตุ้นให้แบบเซลล์ต่างๆฟื้นฟูขึ้นมาได้เอง โดยวิธีธรรมชาติ อันนี้จะเป็นขั้นตอน white clay นะคะคุณต่อย ซึ่งเดี๋ยวจะใช้ใช่อุ่นๆ
อุ่นๆนะ
เพราะว่าเราต้องใช้อุณหภูมิ เพราะว่าลูกค้าจะได้หลับสบายอะค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าอะไรเย็นไปร้อนไปก็ไม่ดี จะได้รู้ไม่มันจะรู้สึกไม่ relax อะค่ะ ซึ่งอันนี้จะช่วยทำความสะอาดด้วยนะคะ white clay จะเป็นสินค้าที่ขายดีมาก ต่อยมีปัญหาตรงเนี้ยค่ะ ตรงคอแล้วก็ผิวแห้ง ผิวชั้นบนจะแห้ง แต่ทีเนี้ยหลังจากนวดอำพันจะรู้สึกผิวอิ่มขึ้น แต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณต่อยมีปัญหาก็คือบริเวณคอนะคะ เนื่องจากกล้ามเนื้อตึง เพราะว่าการไหลเวียนเลือดตรงนี้ทำงานได้ไม่ดี มันก็เกิดการสะสมของพวกของเสีย ต่อมน้ำเหลืองเดรนออกไปไม่ได้ มันก็เลยทำให้คอเราอะไม่ firm พอเราอายุมากขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้เหมือนแบบการไหลเวียนเลือดตรงเนี้ยทำงานได้ไม่ดี
อื
เพราะว่าเดี๋ยวลองสังเกตอะค่ะเวลาหลังจากนวดนุ้ยจะนวดตัวไปก่อนตรงเนี้ยจะค่อยๆลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน
เห็นผลทันทีหลังนวดเสร็จเลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ห้ามพลาด เข้าใจไหมจ๊ะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนมาร์กนะคะ
มีกำลังเงินใช่ไหมคุณพลอยก็ต้องเป็น40รุ่นอ้อยอย่างเงี้ย
อันนี้จะเป็น Under Mask Cream นะคะคุณต่อย ซึ่งอันนี้จะมีส่วนผสมของ
ค่ะ
Amber Extract อะค่ะ ตัวนี้มันจะไปกระตุ้นการทำงานของ Hyaluronic อะค่ะ เพื่อกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจน ด้วยตอนที่ผิวเรายังเด็กอะค่ะ สารที่เป็น hyaluronic เนี่ยมันสามารถผลิตเองได้ใช่ไหมคะ แต่พอเราอายุมากขึ้นด้วยมลภาวะต่างๆ ตัวนี้มันจะไม่ค่อย มันจะผลิตได้ช้าลง แต่ตัวอำพันเนี่ยค่ะ นอกจากนวดแล้วอะ มาร์กเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้สร้างเอง แล้วหลังจากมาร์กเนี่ยคุณต่อยจะรู้ได้เลยว่าตรงไหนที่ผิวเราแห้งหรืออ่อนแอครีมตัวนี้มันจะซึมลงไปหมดเลย
ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอตัวออกไปแบบทำหน้าตาให้เรียบร้อยก่อน แต่ยังไงอ่ะอย่าลืมตามรายการ My One PICHANYA นะคะ ถ้าชอบให้กดอะไรพี่นุ้ย
ไลค์
ถ้าใช่ให้กด
แชร์
แชร์อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ขอไปทำสวยต่อนะคะ
บ๊ายบายค่ะ